เมื่อกี้เห็นมาแล้วนะฮะ ตัวเขียวๆมาแล้ว เห็นแล้ว อยู่ในผักบุ้ง ยังอยู่ในผักบุ้งนะ ยังไม่ออก เห็นเขียวๆนะครับลอยน้ำมา ไม่รู้ว่ากี่โลนะ แต่รู้ว่ามาแล้ว มันติด ติดไม้ เมื่อกี้เห็นตรง ตรงช่องนี้นะครับ เนี่ย ตรงช่องนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้ว แม่ กะไว้ไม่มีผิด ต่ำไปนิดนึง